สวัสดีครับท่านผู้ปกครองครับ กับผมนายเกษมมานครบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการรับนักเรียน ผ่านช่องทางนี้นะครับ ครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะในช่วงของการรับสมัครนักเรียนเนี่ยโรงเรียนก็จะมีการจัดทำกิจกรรมวัน Open House ของโรงเรียน ก็คือเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้ปกครอง เข้ามาศึกษารายละเอียด เกี่ยวกับการรับนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา แต่เนื่องจากว่า ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา หรือที่เรียกว่า COVID-19 เนี่ยนะครับมันเป็นข้อจำกัดโรงเรียนจึงไม่สามารถที่จะทำกิจกรรม Open House โดยให้ ท่านผู้ปกครองเนี่ยเข้ามารวมกันจำนวนมากภายในโรงเรียนได้นะครับ โรงเรียนจึงต้องอาศัยช่องทางการประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักเรียนเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นประกาศ ไม่ว่าจะเป็นปฏิทินการรับสมัคร ไม่ว่าจะเป็นพวก VTR ของโปรแกรมพิเศษต่างๆโครงการพิเศษต่างๆของโรงเรียนเนี่ย นะผ่านทางเว็บไซต์ของทางโรงเรียน นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของห้องเรียนพิเศษเนี่ยนะครับเราก็จะมี VTR เพื่อประชาสัมพันธ์ห้องเรียน โครงการต่างๆของโรงเรียนนะครับซึ่งในเนื้อหาสาระนะ ของ VTR ก็จะประกอบไปด้วยนะครับความเป็นมาของโครงการนะครับ คณะครูและบุคลากรในโครงการ พวกเนื้อหาหลักสูตรนะครับกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะครับ รวมถึงค่าใช้จ่าย และก็ภาพความสำเร็จต่างๆของโครงการพิเศษ นะครับ ในการรับสมัครนักเรียนปี 2564 นี้นะครับเรารับสมัครนักเรียนอยู่ 2 ระดับนะครับก็คือระดับปฐมวัย ปฐมวัยเนี่ยนะครับเรา รับนักเรียน นะครับ มีห้องเรียนพิเศษที่เรียกว่า MEP นะก็คือ Mini English Program นะครับเรารับจำนวน 2 ห้องเรียน นะครับ ซึ่งผู้ปกครองนะครับก็สามารถจะมาสมัครได้ ระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 มีนา อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นห้องเรียนส่งเสริม ศักยภาพผู้เรียนด้วยสเต็ม นะครับอันนี้ก็มาสมัคร วันเดียวกันนะครับอันนี้เรารับ 1 ห้องเรียน นะครับนะที่เหลือก็จะเป็นห้องเรียนปกตินะครับ9ห้องนะครับซึ่งอนุบาลเนี่ย ระดับปฐมวัยเนี่ยนะฮะเราจะรับนักเรียนจำนวนทั้งสิ้นรวม 12 ห้องเรียนนะครับ ทีนี้ในส่วนของระดับ ประถมศึกษาเนี่ยก็คือชั้น ประถมศึกษาปีที่1เนี่ยนะครับ โรงเรียนเรามีโครงการพิเศษอยู่5โครงการนะครับนะโครงการที่1ครับ โครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรกระทรวงสาธารณสุขเป็นภาษาอังกฤษ ที่เรียกว่า EP นะฮะอันนี้เรารับจำนวน2ห้องเรียนซึ่ง ผู้ที่จะมาสมัคร นะครับจะต้องสมัครเข้าโปรแกรม ผ่านทาง EP ตัวนี้นะครับ ครับโครงการที่2ครับโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนด้านคณิตศาสตร์ IMC อันนี้เราเปิด 2 ห้องเรียนนะครับโครงการที่3ครับโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนด้านภาษาอังกฤษ IEC อันนี้เราเปิด 4 ห้องเรียน และโครงการที่4ครับโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนด้านภาษาจีน ICC เราเปิด 4 ห้องเรียนนะครับ แล้วก็อันที่5ครับห้องเรียนอัจฉริยภาพวิทยาศาสตร์ อันนี้เราเปิด 1 ห้องเรียนนะครับเราก็จะมีห้องเรียนปกติอีก 2 ห้องเรียน นะครับ ผู้ปกครองที่สนใจก็มาสมัครผ่านโปรแกรม EP นะครับในระหว่างวันที่ 6-10 มีนา นะครับแล้วก็เราจะทำการประเมิน ความพร้อมนะครับ นะในวันที่ 11 แล้วก็จะประกาศผลนะครับในวันที่ 12 ในรายละเอียดการรับสมัครนะครับท่านสามารถที่จะ ดูได้จากนะครับ1ก็คือประกาศของโรงเรียน 2 ดูได้จากปฏิทินการรับสมัคร ของโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา นะครับนะซึ่ง ข้อมูลเหล่านี้นะครับรวมถึง VTR ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะอยู่ ในส่วนของ เว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับเว็บไซต์โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาอย่างนี้นะครับ www นะครับ อนุบาล ANUBAN แล้วก็ nm นะครับ .ac.th นะครับ หรือ ถ้าท่านมีความสงสัยนะครับท่านก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 044 251 382 หรือ 044 242 208 นะครับ หรือถ้าท่านยังไม่ได้รับความกระจ่างหรือเข้าใจนะครับท่านสามารถติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับได้ที่โรงเรียนนะครับ ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ